ถึงแม้ผมจะมีที่บ้านแล้วที่หายใจ ฟรีๆที่หาได้ฟรีๆนะ แต่ว่ามันก็ใช้ลำบากซะเหลือเกิน อืม เยอะอะ เออ ไม่เจอแฮก เรียกไม่เจอแต่ creeper อะเอา creeper ได้ไหมอะ creeper ทำสมุดอะ แล้วเปิดมาก็ระเบิดอะ ช้าระเบิดอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมเจอสิ่งที่ไม่ควรเจอตั้งแต่ต้นนี้ฮะ เออมันน่ากลัวยิ่งในเสาอีกต้องวิ่งหนีก่อนแล้ว เออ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 ผมเจอพ่อมันร้อยตัวไปนะ มานี่ มานี่เด็กน้อยจะสอนว่ายน้ำแบบเบสิกให้ นี่เทคนิคการว่ายน้ำอ่า แล้วก็ว่ายน้ำนี่ไปตลอดชีวิตซะ เออ จะเป็นการว่ายน้ำที่ สวยงามซะเหลือเกิน อ่ะเดินกลับบ้านไป ไม่ไม่อยากเดินกลับบ้านนะ ไหนๆก็มาเที่ยวสุดๆแล้วเที่ยวสุดไปเลยนะ จะได้เจอเผื่อว่าเจอแจ็คพอต ว่าไม่เจอแจ็คพอตแล้วแจ็คพอตเออเจอแหละแต่แจ็คพอตนี่โคตรจะ เออไม่ชอบเลย เพื่อเป็นการเจอแจ็คพอตที่ แจ็คพอตจริงๆอะฮะไม่รู้มันแจ็คพอตเจอปุ๊บตายปั๊บเลย มองหน้าทำไมพวก อืมอืมมองทำไม ฮะ อืมมองทำไมฮะ เหนื่อยก็บากกระบอกเลยผ่านครับตายแล้วผ่าน <laughs> ตายแล้วผ่านน่ะ เออ อยากหาพีระมิดหรือจะหาหมู่บ้านดีผมก็อยากหาหมู่บ้านนะนะ แต่ก็ดูจากสภาพแล้วหมู่บ้านคงไม่น่าอยู่แล้วแค่งูยังตัวมันยังโดนฆ่าเลยหมู่บ้านคงไม่น่ารอดแล้วแหละ แล้วก็งูไม่น่ารอดเลย อืมบรรยากาศ สดชื่นแจ่มใส แล้วก็มองไปที่พื้นพาน ไม่เห็นปลาชีวิตแล้วอ่ะ อยากล้างสถานะ เอานี่ออกไปได้ไหม ก็ได้เอามันออกไปทีมันต้องการมันแล้วอ่ะแล้วมันต้องเอายังไงออกวะ ไม่เอานี่ออกอ่ะ เอาไงอ่ะเอานี่ออกยังไงอ่ะ เอามันออกยังไง เอามันออกยังไงอ่ะ ผมต้องการนี่ออก อย่าเอา อืม ผมจะต้องการเอา เทียน เอ่อ enchant นี่ออกแฮะ เราไม่รู้ว่ามันชาร์จอะไรแล้วผมก็ยังไม่ได้ ดูมันเลยซ้ำแน่ แล้วก็ผมจะคิดว่ามันมันไม่ดีด้วยกันนะ เพราะว่าดูจากผลข้างเคียงไม่ได้อะไรนอกจาก ดูไป อันนี้ไม่แน่ใจว่าดาบมัน ดาบมันมีอะไรมั่งนะ แต่ว่า ตัวหมอรู้ไหมว่ามันจะไม่ดี อืม นี่ เอ๊ะ อืมนะเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรให้ผมคราฟนอกจาก อะไรมั่งจะได้รู้มั่งนะฮะ มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เอา enchant นี่ออกได้แน่ อันนี้เหรอ ไม่ห่านใจแฮะ สมุดเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ craft ดีไหม ก็เหมือน enchant นี่ อันนี้ยังไม่น่าจะใช่นะ ดูจากลักษณะแล้ว ไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะใช่แฮะว่า แต่ว่าผมจะ craft สมุดยังไงวะ แต่ว่าโคตรจะ เออเห็นเห็นเห็นแล้วผมเจ็บเลยอะจี๊ดเลยอะ สมุดเลยเฮ้ยยังไม่ต้องใช้สมุดอะเออ ในกล่องนี้ไม่เห็นมีสมุดสักอันหนึ่งเลย เออ ไงดีอะ อ๋อผมเกิดกดเข้าเกิดคราฟแล้วมันไม่มีอะไรผมจะกระพานหนึ่งครั้ง เพื่อวิจัยนะ ความผิดพลาดคือบทเรียนของเรานะ ความผิดพลาด ถ้าเรามีความผิดพลาด เราก็ เราก็เรียนรู้มันซะว่ามันผิดพลาดยังไง มานี่ อ่ะ ครับ จงดูกันนะ จงดูความ ความฉลาดของผม ผมจะคราฟมัน เอ่อ ถุยอะไรวะผมนะ อืม แล้วเขาจะคราฟอะไรวะ เออ slab อะ slab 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 ใช่ใช่ ผมจะคราฟ slab เดี๋ยวดิ โยนทำไม ทำไมถึงโยน เอ่อ ทำไมบ้านเรามีดอกไม้วะ